ลงทุนกับคอนโด ค่าเช่าคือ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คำแนะนำนี้นะ โง่มาก
แสดงว่าไม่เห็นด้วยกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
ไม่ใช่ อย่าเข้าใจผมผิด
ค่ะ
เดี๋ยวคนฟังเข้าใจผมผิด
โอเคโอเค
ผมบอกว่ากูรูอสังหา บอกว่าลงทุนอสังหาริมทรัพย์คอนโดคอนโดหนึ่งยูนิต
ค่ะ
เพื่ออะไรได้เพื่อค่าเช่ายิวอยู่ที่มัน สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์หรือ หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ค่าเช่า
ค่ะ
is stupid ทำไมรู้ไหม เพราะตราสารหนี้อเมริกาวันนี้คือเท่าไหร่
ห้าเปอร์เซ็นต์
สี่จุดสองห้า สี่จุดสองห้า สี่จุดห้า แปลว่าคุณนอนอยู่เฉยๆ risk free คุณได้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Why the hell would you ever down payment ลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์เพื่อ สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ถ้าตราสารหนี้อเมริกาวันนี้คือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ผม have nothing against อสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
I have nothing against real estate
ค่ะ
มันมี real estate ที่ดี
อือฮึ
นิวยอร์กฮ่องกง
อือฮึ
right มูลค่ามันขึ้นเพราะว่ามันมีกฎหมายรองรับว่าห้ามสร้างเพิ่ม
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยซอยเอาซอยนี้อย่างเดียวเลย ทุกปีเนี่ย สร้างเพิ่มสองสามหลัง
ค่ะ
ใจกลางเมืองโอ้โหจุดขายคืออะไรตรงนี้ใจกลางเมืองทุกทุกนี้อ่อนนุชยังใจกลางเมืองอยู่เลย
ใจกลางเมือง
คนดูขายที่อ่อนนุชอุดมสุขอะใจกลางเมืองสุขุมวิทโอ้โหใจกลางหัวใจมึงก็ใหญ่เนาะหัวใจมึงก็ใหญ่เนาะ